เขาว่ากันว่าไม่มีไฟใดจะเผาผลาญใจคนได้เท่ากับไฟแห่งกิเลส ตำรวจผู้ถืออำนาจในมือ กลับยอมให้ตัณหามาบดบังสำนึก และเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงเรื่องของคนในวงการที่เขาเล่ากันปากต่อปากว่า กรรมมันมีจริง และมันก็ทวงคืนอย่างไม่ลดละ นี่เป็นเรื่องราวที่คนเฒ่าคนแก่จังหวัดนครอัศวิน เขาเล่าลือกันให้แซ่ดเกี่ยวกับนายตำรวจใหญ่คนหนึ่ง ที่ชื่อว่า ร้อยตำรวจเอกเดชดำรงสุริยะ หรือที่ใครเรียกติดปากกันว่า สารวัตรเดช เขาเป็นตำรวจมือปราบที่เก่งกาจแต่เป็นพ่อม่ายเมียทิ้งไปนานแล้ว เหลือแค่คุณแม่สูงอายุที่คอยดูแลอยู่ห่างๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานของแกก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ใครๆก็มองว่าอนาคตสดใส แต่ชีวิตก็เหมือนละครนั่นแหละค่ะ มันมีจุดเปลี่ยนที่ใครคาดไม่ถึง จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ทั้งหมดมันอยู่ที่ร้านกาแฟเก่าๆแห่งหนึ่ง ใกล้กับตลาดรับซื้อของเก่าในนครอัศวิน สารวัตรเดชแกมักจะไปจิบกาแฟที่ร้านนี้บ่อยๆ เพื่อที่จะเฝ้าดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่ แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่แกจ้องมองไม่ใช่ความเคลื่อนไหวของพวกมิจฉาชีพ เขาว่ากันว่าสายตาของสารวัตรเดชมันไปสะดุดเข้ากับเดือนเพ็ญ หญิงสาวผู้มีเสน่ห์เย้ายวน ถึงแม้จะอยู่ในชุดโทรมๆที่เปื้อนฝุ่นจากการช่วยสามีคัดแยกของเก่า แต่เสน่ห์ของเธอมันฉายออกมาจนยากที่จะละสายตา เดือนเพ็ญคนนี้ล่ะค่ะ เป็นภรรยาของกำจรพ่อค้ารับซื้อของเก่า ที่ใครๆก็ส่ายหน้าหนี คนแถวนั้นเล่ากันว่ากำจรมีชีวิตที่ตกต่ำสุดขีด เป็นคนทั้งขี้โลภขี้เกียจสันหลังยาว ไม่ยอมทำมาหากิน วันๆก็เอาแต่กินเหล้าเมาหยำเป แล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับเดือนเพ็ญเป็นประจำ เขาว่ากันว่านี่แหละคือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เดือนเพ็ญทนไม่ไหว และก็มองหาใครสักคนหนึ่งที่จะพาเธอพ้นทุกข์จากความยากลำบาก สารวัตรเดชผู้มีอำนาจและเครื่องแบบที่ดูมั่นคง จึงเป็นเหมือนแสงสว่างเดียวที่ส่องมาในชีวิตที่มืดมนของเดือนเพ็ญ ในสายตาของเธอ กำจรคือความสกปรก ความยากจนและความสิ้นหวัง ส่วนสารวัตรเดชคือความหวัง ความมั่นคง และอำนาจที่พร้อมที่จะปกป้อง เรื่องมันก็เริ่มมาจากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ เขาว่ากันว่าสารวัตรเดชใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง เข้าช่วยเหลือเดือนเพ็ญอยู่บ่อยๆ อาจจะเรื่องโดนเก็บค่าคุ้มครอง หรือเรื่องกำจรเมาอาละวาด แล้วก็ใช้โอกาสนี้สานสัมพันธ์จนเกินเลย ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นไปอย่างลับๆ จนแทบไม่มีใครรู้ คนที่เขารู้จักสารวัตรเดชดีก็เล่ากันว่า แม่ของสารวัตรเดชนั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม และท่านก็รับรู้เรื่องนี้โดยบังเอิญ และพยายามตักเตือนลูกชายอย่างถึงที่สุด คุณนายนวลศรีแม่ของสารวัตรเดชร้องไห้แล้วก็พูดกับลูกชายว่า ลูกเอ๋ยหญิงที่มีผัวแล้วนะเขาเรียกว่าหญิงต้องห้าม มันจะนำเพศภัยมาสู่ตัวเรานะ ลูกมีวาสนามากพอแล้ว อย่าเอาอำนาจและอนาคตของตัวเองไปแลกกับตัณหาชั่วครู่เลยนะ แต่สารวัตรเดชที่เมามัวในความรักใคร่เขาว่ากันว่าแกหูหนวกตาบอดไปแล้วจริงๆ ผู้ที่เคยเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน กลับใช้ปากที่พูดจาหนักแน่นและมือที่เคยจับปืนเพื่อปกป้องความยุติธรรม มาพูดจาโอหังกับมารดาของตัวเองว่า แม่ครับ ผมเป็นตำรวจนะ มีอำนาจเหนือทุกคน ไอ้กำจรมันก็แค่ไอ้ขี้คุกคนหนึ่งจะเอาอะไรมาทำผมได้ นี่คือคำพูดที่ถูกเล่าต่อๆกันมาว่ามันเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองในอำนาจของตนเอง เวลาผ่านไปเขาว่ากันว่าเดือนเพ็ญก็เริ่มที่จะกดดันสารวัตรเดชมากขึ้น ความสัมพันธ์แบบลับๆซ่อนๆ มันไม่ตอบโจทย์ความต้องการของเธออีกต่อไป เธอต้องการชีวิตที่ดี ต้องการความมั่นคง ต้องการหลุดพ้นจากกำจรอย่างถาวร เธอต้องเลือกแล้วนะเดช จะให้ฉันอยู่กับไอ้ขี้เมาสกปรกแบบนี้ตลอดไปอย่างนั้นน่ะเหรอ หรือเธอจะพาฉันหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหนก็ได้นะ เดือนเพ็ญพูดประโยคนี้กับสารวัตรเดชในคืนหนึ่งที่นัดเจอกันในรีสอร์ทลับ คำพูดนี้แหละที่ทำให้สารวัตรเดชเริ่มคิดหนัก เขาไม่อยากทิ้งอนาคตของตัวเองเพื่อที่จะหนีตามผู้หญิงคนเดียว และการหย่าร้างแบบปกติก็ไม่ใช่ทางออก เพราะกำจรคงจะไม่ยอมปล่อยเมียตัวเองง่ายๆแน่ และมันก็เป็นจุดนี้เองที่ความคิดชั่วร้ายในหัวของตำรวจผู้ถืออำนาจ ก็เริ่มที่จะผุดขึ้นมาอย่างเงียบๆ เขาว่ากันว่าสารวัตรเดชเริ่มวางแผนที่จะใช้อำนาจ และเครือข่ายของตัวเอง ในการกำจัดเสี้ยนหนามที่ชื่อว่ากำจร ให้พ้นทางไปอย่างถาวรโดยที่ไม่มีใครสงสัย หลังจากที่เดือนเพ็ญยื่นคำขาด สารวัตรเดชก็เหมือนคนตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ใจหนึ่งก็รักแล้วก็หลงเสน่ห์ในของเดือนเพ็ญอย่างบ้าคลั่ง แต่อีกใจหนึ่งก็ยังหวงแหนตำแหน่งหน้าที่การงานอันมั่นคง ที่สร้างมาด้วยความยากลำบาก การพาเมียชาวบ้านหนีก็คงไม่ใช่ทางเลือกของนายตำรวจระดับสารวัตรแน่ สารวัตรเดชไม่ได้แค่ต้องการให้กำจรหายไปเฉยๆ แต่ต้องการให้หายไปแบบหมดทางกลับ ไม่สามารถกลับมาเรียกร้องอะไรได้จากเดือนเพ็ญได้อีก และที่สำคัญที่สุดต้องไม่ให้ใครสงสัยในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย ในฐานะที่เขาเป็นร้อยตำรวจเอกเดชดำรงสุริยะ หัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดของนครอัศวิน แกย่อมรู้ดีถึงช่องโหว่และวิธีการทำงานของกฎหมายในทางที่ผิด การยัดข้อหาถือว่าเป็นเรื่องที่สกปรก และเมื่อมันอยู่ในมือของผู้มีอำนาจและมีเครือข่าย ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการทำลายคนอื่น สารวัตรเดชคิดแผนนี้อยู่หลายวัน คิดแล้วคิดอีกว่าจะทำยังไงดีให้มันดูแนบเนียนที่สุด โดยใช้จุดอ่อนของกำจรมาเป็นเหยื่อ กำจรเป็นคนขี้เหล้าเมายาและมีประวัติพัวพันยาเสพติดประเภทที่ไม่ร้ายแรงมาก่อน ซึ่งนั่นเองก็กลายเป็นกุญแจสำคัญ เรื่องมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นในคืนหนึ่ง เขาว่ากันว่าสารวัตรเดชติดต่อกับลูกน้องที่สนิทในชุดปราบปราม ที่ไว้ใจได้อยู่ 2-3 คน โดยไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมด บอกเพียงแค่ว่ามีเป้าหมายเก่าที่เคยพัวพันกับยาเสพติด และตอนนี้กำลังจะกลับมาเล่นงานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็เชื่อสนิทใจ เพราะสารวัตรเดชเป็นคนที่มีผลงานที่น่าเชื่อถือ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่สารวัตรทำคนเดียว เขาว่ากันว่าสารวัตรเดชได้นำยาเสพติดล็อตเล็ก ที่ยึดมาได้จากคดีเก่าๆ ซึ่งมียาบ้าและเฮโรอีน ซึ่งถือเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรง นำไปซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครคาดคิด สถานที่นั้นก็คือรถเข็นคันเก่า ที่กำจรใช้เข็นรถเก่า เศษเหล็ก และขยะที่นำไปขายตลาดทุกวัน สารวัตรเดชทำอย่างลับๆในช่วงเวลากลางดึก โดยใช้โอกาสที่กำจรกำลังหลับไหลไม่ได้สติเพราะฤทธิ์เหล้าก็เข้าไปยัดของกลางไว้ในซอกหลืบของรถเข็นอย่างแนบเนียน เขาเล่ากันว่าที่สารวัตรเดชเลือกทำแบบนี้ เพราะเขารู้ดีว่าตำรวจมักจะมองข้ามรถโทรมๆเก่าๆแบบนี้ และใครจะไปคิดว่าพ่อค้ารับซื้อของเก่าขี้เมา จะกล้าเก็บยาเสพติดร้ายแรงไว้กับตัวขนาดนั้น มันดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุที่สมเหตุสมผลที่สุด แต่หมากตัวใหญ่ที่สุดในแผนการนี้ทั้งหมดก็คือเดือนเพ็ญนั่นเอง สารวัตรเดชเรียกเดือนเพ็ญมาพบเป็นการส่วนตัว และบอกกับเธอถึงแผนการทั้งหมดอย่างใจเย็น เธอไม่ต้องทำอะไรมากนะ แค่ทำตัวเป็นปกติที่สุด และที่สำคัญถ้ามีการจับกุมขึ้น เธอจะต้องให้การยืนยันกับตำรวจว่ากำจรมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และเธอเองก็สงสัยในตัวเขามานานแล้ว ตอนแรกเดือนเพ็ญก็ดูตกใจและกลัว แต่ด้วยความปรารถนาที่จะมีชีวิตใหม่ และความมั่นใจในตัวสารวัตรเดชผู้มีอำนาจ เธอก็ยอมทำตามคำสั่งแต่โดยดี ดวงตาของเดือนเพ็ญในตอนนั้นมันไม่ได้แสดงถึงความรักใคร่ในตัวสารวัตรอย่างเดียว แต่มันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความโลภที่พร้อมที่จะเหยียบย่ำชีวิตสามีของตัวเองให้จมดิน เพื่อที่จะแลกกับอนาคตที่สุขสบาย นี่คือสิ่งที่คนในวงการก็พูดถึงเธอแบบลับๆ และเมื่อทุกอย่างเข้าที่ สารวัตรเดชก็สั่งการลูกน้องในชุดปราบปราม ให้เข้าจับกุมกำจรในวันรุ่งขึ้น โดยอ้างว่าได้รับสายลับรายงานมาจากแม่นยำ ทุกอย่างดูเป็นมืออาชีพ และเป็นไปตามขั้นตอนการทำงานของตำรวจปราบปรามยาเสพติดทุกประการ เขาว่ากันว่าในวันนั้นกำจรเข็นรถเก่าๆออกจากบ้านไปตามปกติ ไม่รู้เลยว่าในซอกมุมเล็กๆของรถเข็นคันนั้น มีมัจจุราชที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล และผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังนั้นก็คือสารวัตรเดช ผู้ที่เขามองว่าเป็นแค่นายตำรวจใจดีคนหนึ่งเท่านั้น เหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็น่าตกใจ มันเป็นเช้าที่ฟ้าครึมๆ เหมือนเป็นลางบอกเหตุเมื่อกำจรเข็นรถกู้ชีพที่เต็มไปด้วยเศษเหล็กและขยะออกจากซอยได้ไม่นาน ชุดปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็นำรถปิดล้อมเขาเอาไว้ทันที เขาว่ากันว่ากำจรก็ทำหน้าเลิ่กลั่กอย่างคนขี้เมาที่เพิ่งจะส่าง ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจรถหลายคันจึงมุ่งมาที่เขา จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตรงไปที่รถเข็นเก่าๆคันนั้น แล้วก็ใช้มือคุ้ยเขี่ยจนเจอของกลาง ที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียน นี่มันยาบ้าเฮโรอีน นี่มันอะไรกันวะเนี่ยไอ้กำจร เสียงตะคอกของเจ้าหน้าที่ก็ดังลั่น สลับกับเสียงโหวกเวกโวยวายของคนที่เริ่มเข้ามามุงดู กำจรที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ก็ได้แต่ปฏิเสธเสียงเครือ ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันไม่ใช่ของผมนะครับ ที่ใครเอามาใส่ให้ผมเนี่ย ภาพที่น่าสมเพชที่สุดคือ เดือนเพ็ญที่ยืนอยู่ห่างๆจากเหตุการณ์ ใบหน้าของเธอซีดเผือด แต่ก็พยายามแสดงท่าทีตกใจและเสียใจอย่างสุดฝีมือ เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกเธอไปสอบถาม เดือนเพ็ญก็ทำตามแผนการที่สารวัตรเดชวางเอาไว้ให้ทุกอย่าง เธอให้การกับตำรวจอย่างน่าเชื่อถือว่ากำจรมีพฤติกรรมที่แปลกมานานแล้ว ชอบออกไปข้างนอกกลางดึก และเคยบ่นถึงการอยากได้เงินเยอะๆ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อย คำให้การของภรรยาที่ดูเหมือนเป็นห่วงสามี กลายเป็นหลักฐานชั้นดีก็ทำให้กำจรดิ้นไม่หลุด แน่นอนว่าคนที่รับผิดชอบการจับกุมครั้งนี้ก็คือชุดของสารวัตรเดชนั่นเอง เขาว่ากันว่าสารวัตรเดชไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรง แต่คอยควบคุมสถานการณ์อยู่ห่างๆจากวิทยุสื่อสาร ชัยชนะในทางคดีของเขาจึงดูสะอาดบริสุทธิ์ แต่ในทางศีลธรรมแล้วมันเป็นชัยชนะที่สกปรกที่สุด เมื่อกำจรถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ข้อหาครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดร้ายแรง ซึ่งมีของกลางมัดตัวอย่างแน่นหนา ประกอบกับคำให้การของภรรยา ก็ทำให้โอกาสที่เขาจะหลุดจากคุกนั้นแทบที่จะเป็นศูนย์ เขาว่ากันว่าหลังจากเรื่องนี้เดือนเพ็ญก็กลายเป็นคนละคน เธอไม่ได้อยู่กับกำจรที่ถูกขังในคุกอีกต่อไป เธอได้ย้ายออกจากซอยเก่าๆไปอยู่บ้านเช่าที่ดีในตัวเมือง คนที่ดูแลและสนับสนุนเธออยู่เบื้องหลังก็คือสารวัตรเดช สารวัตรเดชมีความสุขมากในช่วงเวลานั้น เขาได้ผู้หญิงที่ปรารถนามาครอบครองอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งยังมีหน้ามีตาในฐานะตำรวจน้ำดี ที่ปราบปรามยาเสพติดได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวตามที่เขาต้องการ ทุกคืนที่อยู่ด้วยกัน เดือนเพ็ญก็มักจะพูดถึงอนาคตที่สวยงาม ที่พวกเขาจะสร้างร่วมกัน แต่ใครจะรู้ว่าในความสุขนั้นมันมีรอยร้าวที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ เขาว่ากันว่าแม้ร่างกายของสารวัตรเดชจะได้สิ่งที่ต้องการ แต่จิตใจของเขากลับไม่เคยสงบอย่างแท้จริง คุณนายศรีนวลมารดาของเขาที่เคยเตือนเรื่องผู้หญิงต้องห้าม ก็เริ่มที่จะมองลูกชายด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ถ้าไม่พูดอะไรมาก แต่สายตาของแม่นั้นมันเต็มไปด้วยความผิดหวัง และความเศร้าโศก และนั่นก็เป็นไฟที่คอยเผาผลาญความสุขของสารวัตรอย่างเงียบๆ ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาเล่าว่าสารวัตรเดชเริ่มมีอาการประหลาดในช่วงเวลากลางคืน บางครั้งเขาก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ ได้ยินเสียงคล้ายกับคนบ่นพึมพำ และเสียงโซ่ตรวนที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งที่ในบ้านก็ไม่มีใครอยู่ นอกจากเขาและเดือนเพ็ญ เสียงนั้นมันดังมาจากสำนึกผิดชั่วดีของเขานั่นแหละ การทำลายชีวิตคนอื่นด้วยความอำมหิตอย่างเลือดเย็น เพื่อสนองตัณหา มันได้สร้างมลทินที่มองไม่เห็นให้กับจิตใจของเขาเอง ทุกครั้งที่เห็นความสุขของเดือนเพ็ญ ความคิดที่ว่าชีวิตที่ดีของเธอแลกมาด้วยการทำลายชีวิตของกำจร ก็คอยจะตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ สารวัตรเดชก็เริ่มใช้เหล้าและยานอนหลับเพื่อพยายามที่จะดับเสียงที่คอยตามหลอนในหัว และมันก็ทำให้เขาเริ่มออกห่างจากโลกความเป็นจริงไปทีละน้อย ในช่วงแรกสารวัตรเดชกับเดือนเพ็ญก็ดูเหมือนจะมีความสุขดี เดือนเพ็ญได้สิ่งที่เธอต้องการคือชีวิตที่สุขสบาย ไม่ต้องทนกับความยากจนและสามีขี้เมาอีกต่อไป ส่วนสารวัตรเดชก็ได้ครอบครองหญิงสาวที่เขาหลงไหล แต่ความสุขนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตาที่ฉาบฉวยด้วยความผิดบาปเท่านั้น ไม่นานความสัมพันธ์ก็เริ่มที่จะมีรอยร้าว สารวัตรเดชไม่ใช่ชายหนุ่มไฟแรงอีกต่อไป เขาเริ่มจมอยู่กับความวิตกกังวล และอาการที่ถูกเสียงที่ตามหลอนคอยรบกวนก็เริ่มที่จะหนักขึ้น เขาเริ่มดื่มเหล้าหนัก เพื่อหนีความคิดที่ว่าตัวเองได้ทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์ไปคนหนึ่ง เมื่อสารวัตรเดชเริ่มหงุดหงิดง่าย ห่างเหิน และเอาแต่จมอยู่กับความมืดมิดของตัวเอง เดือนเพ็ญก็เริ่มรู้สึกว่านายตำรวจผู้เป็นที่พึ่งของเธอ ไม่ได้เป็นที่น่าเชื่อถือและมั่นคงอย่างที่เธอวาดฝันไว้ เดือนเพ็ญเริ่มตำหนิสารวัตรเดชด้วยคำพูดที่เจ็บแสบ เธอพูดว่า เดช คุณจะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ คุณเป็นตำรวจ ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ล่ะ ชีวิตที่ดีของเราแลกมาด้วยการกำจัดไอ้กำจรไป มันกำลังจะพังเพราะความอ่อนแอของคุณนะคะ คำพูดนี้เองที่บาดลึกเข้าไปในใจของสารวัตรเดช เขาตระหนักว่าสำหรับเดือนเพ็ญแล้วเขาอาจเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความยากลำบากเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แท้จริง เรื่องราวการจับกุมกำจรนั้นจบลงด้วยความสำเร็จในทางคดี แต่ในทางส่วนตัวมันกลับสร้างความสงสัยให้กับคนบางกลุ่มที่ใกล้ชิดกับสารวัตรเดช เขาว่ากันว่าบรรดาลูกน้องก็รู้สึกแปลกๆกับการปฏิบัติครั้งนั้น แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามขั้นตอน แต่การที่สายลับรายงานข้อมูลได้มาอย่างแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ ถึงขนาดระบุตำแหน่งยาเสพติดในรถเข็นเก่าๆได้อย่างชัดเจน มันดูเป็นเรื่องที่บังเอิญที่สมบูรณ์จนเกินไป นายตำรวจบางคนก็เริ่มซุบซิบนินทาว่าสารวัตรเดชดูเหมือนจะมีวาระซ่อนเร้นในการจับกุมกำจรครั้งนี้ ยิ่งเมื่อพวกเขาเห็นเดือนเพ็ญมาพัวพันกับสารวัตรเดชอย่างเปิดเผย ความสงสัยก็ยิ่งเพิ่มพูน พวกเขาอาจจะไม่มีหลักฐาน แต่กลิ่นอายของความไม่ชอบมาพากล มันก็ได้ตลบอบอวนไปทั่วโรงพักนครอัศวิน คุณนายศรีนวลมารดาของสารวัตรเดช ท่านไม่ได้หยุดแค่การตักเตือน ท่านเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่แสดงถึงความไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน ท่านปฏิเสธที่จะเยี่ยมเยียนลูกชายที่บ้านหลังใหม่ที่อยู่บ้านกับเดือน และมักจะย้ำกับสารวัตรเดชอยู่เสมอว่า ชีวิตคนนั้นไม่ใช่ผักปลาที่จะเอาไปทิ้งขว้างกันได้ง่ายๆ กรรมมันจะต้องตามมาเองไม่ช้าก็เร็ว ความเครียดและความมัวเมาที่เพิ่มขึ้นทำให้สารวัตรเดชเริ่มทำงานผิดพลาด เขามักจะอารมณ์เสียใส่ลูกน้อง สั่งการผิดผิดถูกถูกและเริ่มที่จะมีปัญหาทางด้านการเงิน การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อเอาใจเดือนเพ็ญ จุดที่ทำให้เรื่องราวตามมาอย่างรุนแรงก็คือ การจัดการของกลาง เขาว่ากันว่าด้วยความประมาทและคิดว่าตัวเองมีอำนาจ สารวัตรเดชไม่ได้ทำลายยาเสพติดล็อตที่ยัดเข้าไปให้กำจรทั้งหมด แต่กลับเก็บส่วนที่เหลือเอาไว้โดยที่ไม่ได้บันทึกเป็นของกลางในคดีอื่นๆอย่างถูกต้อง สารวัตรเดชเก็บยาเสพติดที่เหลือเอาไว้ที่ตู้เซฟที่บ้าน เพื่อใช้มันเป็นเครื่องมือในการควบคุมเดือนเพ็ญหรือใช้เป็นหลักฐานในการยัดข้อหาให้คนอื่นต่อๆไปในอนาคต นี่คือความมั่นใจในอำนาจที่เกินขอบเขตของเขา แต่การกระทำครั้งนี้แหละที่กลายเป็นเชื้อไฟ ที่พร้อมจะเผาผลาญชีวิตของเขาเองในเวลาต่อมา เพราะเมื่อความสัมพันธ์กับเดือนเพ็ญก็เริ่มที่จะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ เดือนเพ็ญก็เริ่มสังเกตว่าสารวัตรเดชไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนอย่างที่คิด และก็เริ่มมองเห็นโอกาสและทางหนีใหม่ๆ คนในวงการเล่ากันว่าความสัมพันธ์ที่แตกร้าวระหว่างสารวัตรเดชกับเดือนเพ็ญก็มาถึงจุดแตกหัก เมื่อเดือนเพ็ญตระหนักว่านายตำรวจที่เคยดูมั่นคงและยิ่งใหญ่นั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงชายผู้มีจิตใจอ่อนแอ และถูกตามหลอนด้วยความผิดบาปไม่ต่างอะไรกับกำจรในคุก เดือนเพ็ญไม่ได้ต้องการอยู่กับคนที่พาเธอไปสู่ชีวิตใหม่ในแบบที่ต้องคอยหวาดระแวง และยิ่งเมื่อรู้ว่าสารวัตรเดชเก็บยาเสพติดส่วนที่เหลือไว้ในตู้เซฟที่บ้าน เธอก็เห็นโอกาสที่จะเอาตัวรอดครั้งสุดท้าย และเปลี่ยนสถานะคนรักให้เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกหลอกใช้ แผนการของเดือนเพ็ญนั้นช่างร้ายกาจและเย็นชา เขาเล่ากันว่า ในคืนหนึ่งที่สารวัตรเดชนอนหลับเพราะฤทธิ์ยานอนหลับ และเหล้าที่สะสมมานาน เดือนเพ็ญก็ได้แอบเปิดตู้เซฟและนำยาเสพติดจำนวนนั้นออกมาทั้งหมด แล้วดำเนินการอย่างเงียบเชียบและชาญฉลาด เธอไม่ได้นำยาไปทิ้ง แต่เธอติดต่อกับนายตำรวจระดับสูงที่ไม่ถูกกับสารวัตรเดชอยู่แล้ว และทำทีเป็นพลเมืองดีที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากสารวัตรเดชที่ใช้เธอบังหน้า และถูกบังคับให้ร่วมมือกันทำลายชีวิตสามีเก่า เพื่อให้สารวัตรเดชได้ครอบครองตัวเธอ เขาว่ากันว่าการสอบสวนเป็นไปอย่างรวดเร็วและเข้มข้น เมื่อมีการค้นบ้านของสารวัตรเดชและพบของกลางยาเสพติดจำนวนมากในตู้เซฟ ที่ไม่มีใครไปแตะต้องได้ หลักฐานทั้งหมดมัดตัวนายตำรวจผู้นี้อย่างแน่นหนา คำให้การของเดือนเพ็ญมันเป็นมีดที่แทงสารวัตรเข้าที่กลางหลังอย่างจัง เธอเล่าทุกอย่างอย่างน่าสงสาร เธออ้างว่าเธอถูกข่มขู่ ถูกบังคับให้ใส่ร้ายสามีเก่า และของกลางยาเสพติดที่พบนั้นก็เป็นสิ่งที่สารวัตรเดชเก็บเอาไว้ข่มขู่เธอมาโดยตลอด ภาพของตำรวจสารวัตรเดชดำรงสุริยะ ที่เคยยิ่งใหญ่และมีอำนาจ กลับถูกจับกุมในเครื่องแบบตำรวจของตัวเอง ท่ามกลางสายตาของผู้คนในโรงพักที่เคยนับถือ และตอนนี้มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกและสมเพช ในห้องขังสารวัตรเดชกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งด้วยความเจ็บปวดและความคับแค้นใจ เขาไม่ได้เสียใจที่ทำลายชีวิตกำจร แต่เขาเสียใจที่ตัวเองถูกเดือนเพ็ญหักหลังอย่างเลือดเย็นที่สุด และสิ่งที่ตามหลอนยิ่งกว่าเสียงโซ่ตรวนในหัวก็คือ ภาพความรักความหลงใหลที่เขาเคยมีต่อเธอ ในที่สุดสารวัตรเดชก็ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาที่เขายัดเยียดให้กำจร ส่วนกำจรนั้นก็ถูกรื้อคดีและให้การปล่อยตัวในฐานะผู้บริสุทธิ์ แต่ชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะสุขภาพที่ทรุดโทรมจากการติดสุราและอาการป่วยเรื้อรัง รวมถึงบาดแผลในใจที่ภรรยาทำไว้ ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตที่เหลืออย่างยากลำบาก ส่วนเดือนเพ็ญน่ะเหรอ เขาว่ากันว่าเธอได้รับการยกย่องเป็นพยานให้ข้อมูลสำคัญ และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองอื่น โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องราวเบื้องหลังที่สกปรกนี้ แต่คนเขาก็ยังคงนินทากันเงียบๆว่า เธอเองก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก เพราะคนที่กล้าหักหลังและทำลายชีวิตคนได้ถึงสองคน ก็คงต้องใช้ชีวิตที่เหลืออย่างหวาดระแวง และอยู่กับความว่างเปล่าไปตลอดชีวิต เรื่องของสารวัตรเดชจึงเป็นเรื่องคนในนครอัศวิน เล่าสู่กันฟังเพื่อย้ำเตือนว่า กรรมนั้นยุติธรรมเสมอ